ตอนที่175 วังหลวงตงฟางเปี้ยนจักรพรรดิแห่งสันเสีย เกิดอะไรขึ้น ท่านพ่อ ดันเจียนยกระดับแล้วค่ะ หลังจากเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วเงี้นี่เอง เราต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เทพในพอดลิน สนุกกับดันเจียนให้เต็มที่ นอกจากนี้ให้ส่งองค์ชายทั้งหมดเข้าสู่กองทัพเพื่อให้พวกเขาได้มีประสบการณ์บ้าง ดันเจียนได้ยกระดับแล้ว ความยากปัจจุบันก้นบึ้ง อัญมณีสายฟ้า รับภูมิคุ้มกัน ต่อความเสียหายจากธาตุไฟฟ้า 50% ถาวร และมีโอกาสได้รับทักษะไฟฟ้า เปิดใช้งาน ทักษะที่ได้รับปีกสายฟ้า ได้รับพลังในการบิน1นาที cooldown 10 นาที ถึงจะแค่1นาที แต่เราก็สามารถบินได้แล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะเร็วได้ขนาดไหนกัน ความเร็วนี่มันเหมือนกับการวาร์ปเลย เร็วเกินไป ต่อจากนี้เราจะต้องตามหาชิ้นส่วนคริสตัลกุญแจ และวัตถุปลุกพลังต่างๆอ๋อฮะลิงสายฟ้า บอสระดับก้นบึ้ง ระดับ 40 พลัง 60,000 ความว่องไว 40,000 จิตวิญญาณ 10,000 ร่างกาย 60,000 ทักษะ ปีกสายฟ้า ฝ่ามือสายฟ้า คุณสมบัติพิเศษ ได้รับความเสียหายธาตุไฟฟ้าลดลง 50% ได้รับความเสียหายกายภาพลดลง 50% ความเร็วเพิ่มขึ้น การรักษาเพิ่มขึ้น คำสาปเชื่องช้า ระเบิดธาตุล็อกวิญญาณ ลงมานี่ เพลิงเผาวิญญาณ ให้นักรบโครงกระดูกของฉันจัดการแกซะ โจมตีคลั่ง ทำไมบอสตัวนี้ถึงไม่โจมตีฉันในทันที กลับปล่อยฉันได้ยามณีสายฟ้าก่อนอ๋อหรือว่าจะยาสายฟ้าใช้ปลุกเทพสายฟ้าได้ จริงๆด้วย ตอนนี้มีไอเทมปลุกแล้ว เหลือแค่กุญแจเท่านั้น สังหารลิงสายฟ้าได้รับประสบการณ์บวก 2,820,000 เรื่องของที่นี่ก็จบลงแล้ว ไม่ใช่ นี่มันวิญญาณเทพ เทพเจ้าสายฟ้า ราชาแห่งสัตว์ร้าย อสูรที่แม้แต่อาจารย์ และผู้อาวุโสเมิงยังไม่สามารถเผชิญหน้าได้ ท่านเทพสายฟ้าตายแล้วหรอ เทพผู้ทรงพลังถูกสังหารโดยราชาสัตว์ร้าย ถ้าวันข้างหน้ามีโอกาส ฉันจะปลุกนายของแกเอง ดาบเทพสายฟ้า ดาบแห่งเทพสายฟ้า กุญแจไขตำหนักสายฟ้า ไม่ต้องห่วง ฉันรักษาคำพูดแน่นอน คารวะท่านจักรพรรดิไม่ต้องหรอก เรื่องของเทพในพอดลิดนั้น ฉันได้ยินมาบ่อยมากในช่วงนี้ แต่ไม่คิดว่าจะยังหนุ่มขนาดนี้ ในวันหน้าจะต้องเป็นคนที่น่ากลัวมากแน่ๆขอบคุณครับ เกี่ยวกับเรื่องของตองฟังซุน ฉันต้องขออภัยเทพในพอดลินในนามของราชวงศ์ด้วย หากท่านลินต้องการอะไร สามารถแจ้งกับเยาเอ๋อได้โดยตรงเลย ถ้าอยู่ในขอบเขตที่ราชวงศ์สามารถช่วยได้ ฉันจะช่วยเหลืออย่างแน่นอน ขอบคุณมากครับ ถ้าหากว่ามีอะไรให้ผมช่วย สามารถบอกได้เลยนะครับ ได้เลยได้เลย ราชวงศ์เราจะเป็นมิตรที่ดีต่อท่านลิน เอาล่ะ พวกเด็กๆก็คุยกันต่อเลย ลินมออยู่ ขอบคุณมากนะ ไม่หรอก ฉันเองก็ได้สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันต้องการลุย dungeon อีกสัก2-3 รอบ อีกประมาณ3ชั่วโมง คนของเธอก็จะเข้า dungeon นี้ได้เหมือนกัน3 ชั่วโมงต่อมา ฉันลุยเสร็จแล้ว ดีเลย ถ้างั้นตอนนี้เราไปหาปูลีกันเถอะเขาน่าจะรู้ว่านายต้องการอ่านหนังสือเล่มไหน คุณปูลี เทพลินมาแล้วค่ะ คุณปูลี คุณปูลี่คนนี้แหละเทพในพอลินที่หนูพูดถึงก่อนหน้านี้สาวน้อยความจำของชายแก่คนนี้ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นไม่คิดเลยว่าจะอายุน้อยขนาดนี้ได้ยินจากเย่าเอ๋อมาว่าเขาเป็นเทพในพอตั้งแต่เลเวล37อ๋อ เนื่องจากเป็นเทพในพอดลินคุณสามารถค้นหาหนังสือโบราณต่างๆที่นี่ได้อย่างอิสระและอ่านได้นานเท่าที่ต้องการขอบคุณครับผู้อาวุโส เจ้าเด็กนี่ ไม่ผิดหวังเลยที่เป็นหนังสือโบราณจากคลังลับของอาณาจักรบันทึกเรื่องราวลับมากมายที่แม้แต่สถาบันเซียจีนก็ยังไม่เคยบันทึกไว้แม้แต่เรื่องของเทพเหลียนอี้และจอมเวทอู้หยางก็ยังมีอยากรู้จริงๆว่าจะหาข้อมูลของผู้ที่อยู่ในสนามทดสอบนิรันดร์ได้หรือเปล่า2 ชั่วโมงต่อมาเป็นไงบ้างได้อะไรเพิ่มบ้างไหมไม่เลวเลยมีข้อมูลมากมายที่ไม่สามารถหาได้จากโลกภายนอกแต่น่าเสียดายเสียดายอะไรยังไม่เจอสิ่งที่ฉันตามหา แม้แต่ห้องสมุดลับของอาณาจักรก็ไม่มีบันทึกไว้เลยหรอท่านเทพในพอดลินท่านอยากรู้เรื่องอะไรบางทีฉันอาจจะช่วยคุณได้ผมอยากรู้เรื่องดินแดนรกร้างยังมีเรื่องเกี่ยวกับบอสในใจกลางพื้นที่ชั้นบนของสนามทดสอบนิรันดร์อีกด้วย ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสน่าจะรู้อะไรบางอย่างข้อมูลที่คุณต้องการอยู่ที่นี่ประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ที่จะดูมันแม้แต่เหยาๆเองก็ไม่มีสิทธิ์ขอบคุณมากครับผมจะจดจำเรื่องในวันนี้ไว้ อะไรนะเจ้านั่นจากสนามทดสอบนิรันดร์มีความเกี่ยวข้องกับดินแดนรกร้างมันเคยฆ่าสัตว์ร้ายไปแล้วมากมายงั้นก็แสดงว่าสัตว์ร้ายไม่ใช่ว่าจะฆ่าไม่ได้แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมีพลังมากพอหรือเปล่าแม้ว่าห้องสมุดลับของราชวงศ์จะบันทึกความลับที่ไม่มีใครรู้ไว้มากมายแต่เราก็ยังไม่สามารถหาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาได้เลยผมอ่านเสร็จแล้วครับขอบคุณมากครับอะคุณปูลี่หนูไม่รบกวนแล้วนะคะหนูขอตัวไปส่งท่านลินก่อนนะคะไปกันเถอะค่ะนี่คือห้องนิรภัยของราชวงศ์ถ้าฉันไม่นำทางคุณคงหลงแน่นอน5 นาทีต่อมาเกิดอะไรขึ้นทำไมยังไม่ teleport ออกไปอีก teleport มา5 นาทีเต็มแบบนี้ฉันเกรงว่าเราคงว้าออกจากเสดายเสือแล้วล่ะ นี่มันดินแดนซากศพเรามาอยู่ที่ดินแดนซากศพได้ยังไง ทำไมพวกเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันก่อนอื่นเธอต้องบอกฉันก่อนว่าดินแดนซากศพคืออะไรได้ยินมาว่าสถานที่นี้เคยเป็นโลกเล็กๆที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในสงครามครั้งใหญ่มีคนปล่อยทักษะบางอย่างออกมาที่นี่ทำให้โลกนี้กลายพันธุ์จนท้ายที่สุดผู้คนทั้งโลกก็กลายเป็นเหมือนซากศพต้องระวังอย่าให้พวกมันกัดไม่อย่างนั้นจะติดเชื้อและกลายเป็นซากศพเหมือนพวกมันฝนหรอมันไม่ใช่ฝน อะ แม้แต่หิน teleport ก็ใช้ไม่ได้ดูเหมือนว่าดินแดนซากศพจะพิเศษกว่าที่เราคิดไว้ในเมื่อเธอรู้จักที่นี่ก็น่าจะรู้วิธีออกจากที่นี่ใช่ไหมพ่อของฉันเคยบอกฉันว่าเหตุการณ์ที่ตระกูลตงฟางของฉันสามารถกลายเป็นราชวงศ์ได้ก็เพราะว่าพวกเรามีภาระหน้าที่สำคัญในการปกป้องโลกซากศพที่ใจกลางของโลกซากศพมีดินแดนลับอยู่และในแดนลับนั้นมีวงเวท teleport กลับไปอย่างโลกมนุษย์ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกฉันกำลังกลัวก็เลยลืมน่ะ ศพระดับต่ำเลเวล5ไปกันเถอะเดี๋ยวก่อนดูนั่น ซากศพพวกนี้ฆ่าไม่ตาย มีบางอย่างผิดปกติ หรือว่าศพพวกนี้ไม่มีวิญญาณเพลิงเผาวิญญาณของฉันก็เลยไม่สามารถพุ่งเป้าไปที่พวกมันได้เลย ไม่ใช่แค่นั้นระเบิดศพก็ใช้ไม่ได้ผล หรือว่าพวกมันจะเป็นศพจริงๆหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นอมตะ เพียงแต่เราไม่พบวิธีที่ถูกต้องเท่านั้นเอง เสื้อ ยังไม่ได้รับค่าประสบการณ์ ดูเหมือนว่าการเดาของฉันจะถูกต้อง พวกมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่เป็นศพจริงๆ เราถูกส่งมาจากห้องนิรภัยของราชวงศ์ มีเพียงคนจากราชวงศ์เท่านั้นที่สามารถแทรกแซงการเคลื่อนย้ายของเราได้ ดูเหมือนว่าภายในตระกูลตงฝางจะไม่ได้สามัคคีกัน ฉันคิดว่าคนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบการ teleport น่าจะเป็นลุงสาวของฉัน เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับ 81 ที่มีความสามารถสูงมาก ในตระกูลตงฟางเขามีสถานะที่ไม่ธรรมดา ชื่อของเขาคือตงฟางทั่ว และเขาเป็นพ่อแท้ๆของตงฟางซุน เขาส่งฉันมาที่นี่ แล้วไม่กลัวว่าฉันจะกลับไปได้หรอ บางทีเขาอาจจะคิดว่าเราไม่มีทางรอดกลับไปได้อยู่แล้ว ที่นี่คือโลกแห่งซากศพ ต่อให้เป็นนักรบระดับเทพก็อาจจะพลาดท่าได้ ยิ่งไปกว่านั้นถึงแม้ว่าเราจะโชคดี สามารถกลับไปได้ แต่ฉันเกรงว่าพวกเราจะไม่มีหลักฐานอะไรฮะบางครั้งหลักฐานมันก็ไม่จำเป็น ฉันหวังแค่ว่าเมื่อฉันกลับไปได้ และจะคิดบัญชีกับเขาตระกูลฟ้าของเธอจะไม่เลือกข้างผิดนะ แม้ว่าจะไม่เคยมีใครกล้าขู่ตระกูลตงฟางแบบนี้มาก่อน แต่ถ้าหากลินม่ออยู่ตายด้วยน้ำมือของราชวงศ์เกรงว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับกองทัพแน่ๆหลินม่ออยู่ หลังจากกลับไปแล้ว ฉันจะอธิบายเรื่องนี้ให้นายฟังเอง เพื่อเกียรติยศของจักรพรรดิโปรดให้โอกาสฉันสักครั้ง งั้นฉันจะรอดูว่าคำอธิบายของเธอจะทำให้ฉันพอใจได้หรือเปล่า ศพระดับต่ำเลเวล10นี่มันวิวัฒนาการงั้นหรอ สายฟ้าพวกนี้ทำให้ซอมบี้วิวัฒนาการ โลกนี้เต็มไปด้วยอันตราย ถ้าไม่ระวังตัวให้ดีอาจจะตายได้จริงๆ แต่บางทีอาจจะมีโอกาสดีๆบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ แต่สิ่งสำคัญกว่าคือการหาทางออกให้ได้ก่อน2 วันหลังจากที่ทั้งสองเข้าสู่โลกซากศพตรวจสอบหมดแล้วหรือยัง หม่อมฉันได้ขอให้ท่านอาจารย์จางเฮ่ออยู่มาตรวจสอบระบบ teleport เขากำลังมาครับ ปรมาจารย์ค่ายกลเลเวล89 จางเฮ่ออยู่ อาจารย์จางเป็นยังไงบ้าง ได้เรื่องอะไรไหม ขออภัย หม่อมฉันไม่พบเบาะแสใดๆ คนที่เข้ามาแทรกแซงเก่งมาก ตอนนี้ระบบ teleport กำลังยุ่งเหยิง และหม่อมฉันไม่สามารถเปิดมันได้ ไม่มีวิธีอื่นแล้วหรอ บางทีเขาคนนั้นอาจจะมีวิธีแก้ไขก็ได้ ใคร เหมิงอันเหวินหรือที่รู้จักในชื่อเทพอัน เป็นผู้ปกครองหอคอยเซนเซีย เขาไม่ใช่เพียงผู้ที่มีอาชีพระดับเทพสองอาชีพเท่านั้น แต่ยังเป็นปรมาจารย์ค่ายกลคนแรก ของนักเล่นแร่แปรธาตุคนแรกของเผ่ามนุษย์อีกด้วยฉันจะไปถามเขาตอนนี้เลย เทพอันน้องตองฟางมาเยี่ยมกระทันหัน ช่วยออกมาพบกันหน่อยได้หรือไม่จักรพรรดิเซเซียตงฝังอี้จักรพรรดิมาหาท่านเทพอันด้วยตัวเอง ต้องมีเรื่องใหญ่แน่ๆอะจักรพรรดิตงฟางถึงกลับมาที่นี่ด้วยตนเอง มีเรื่องอะไรเหรอคารวะเทพอัน อธิบายการหายตัวไปของหลินม่ออยู่ ให้กับเหมือนอันเหวินฟัง อะไรนะ หายตัวไป ใช่ มีการดัดแปลงระบบ teleport และเราไม่สามารถค้นหาเบาะแสใดๆได้เลยนำทางฉันไปเถ เจ้านี่แหละ มีคนมาดัดแปลงมันจริงๆ ยิ่งกว่านั้นผู้ที่ทำการดัดแปลงมีทักษะมาก และทำให้เส้นทางวงเวทยุ่งเหยิงไปหมด แก้ได้ไหม ไม่ยาก ฮับ เรียบร้อย เทพอันสามารถค้นหาได้ไหม ว่าลูกสาวฉันกับเทพลินเขาหายไปไหน มาดูกันว่ามันถูก teleport ไปที่ไหนครั้งสุดท้าย แย่แล้ว มันคือดินแดนซากศพที่ตระกูลต่งฟางของท่านปกป้องมาหลายชั่วรุ่น ว่าไงนะทำไมถึงไปที่นั่นได้ ทางผ่านสู่ดินแดนซากศพถูกผนึกไว้นะ งี้นี่เอง มีการใช้หินไฟเพื่อทำลายผนึกชั่วคราว และเปิดใช้ teleport แบบสุ่ม หินไฟทำลายผนึก นี่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นของมนุษย์ แต่เป็นของเหล่าปีศาจจากก้นบึ้ง หรือว่าในตระกูลฟ้าของฉัน จะมีคนที่อยู่ลัทธิบูชาปีศาจ ลัทธิบูชาปีศาจจักรพรรดิต่งฟาง ถ้าครั้งนี้มออยู่สามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย คุณก็ยังเป็นผู้นำของราชวงศ์ได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เทพของเซินเซียจะมาด้วยตัวเอง หมัดของเทพไป ดาบของเทพขวง กองทัพทางการทหาร ฉันคิดว่าท่านถงฟางเอง ก็คงไม่อยากจะเจอหรอกใช่ไหม มออยู่นั้นเป็นสิ่งของฉัน เทพไป และเทพขวง ยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นน้องชายแท้ๆของเธอคนนั้น และเธอเป็นลูกศิษย์เพียงคนเดียว ของคนที่คุณก็รู้ว่าหมายถึงใคร ถ้าหลินมออยู่ตาย เกรงว่าตระกูลตงฟางของฉัน ก็คงจะต้องถูกฝังไปพร้อมกับเขา ท่านราชาไม่ต้องห่วงนะครับ พระเอกของเราเทพอยู่แล้ว แต่คนที่ต้องเป็นห่วงคือไอ้คนที่ teleport เขาไป ถ้าออกมาได้ไม่เหลือแน่ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับหลินโมอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาได้ปีกแล้ว ความฝันของหลินโมอยู่เมื่อหลายตอนที่แล้ว ว่าอยากมีปีก และโคตรเท่ด้วยนะปีกพระเอก เดี๋ยวจะได้เจอหลินโมอยู่ บินไปสู้กับพวกก้นบึ้งแน่นอน ยังไงก็รอติดตามต่อไปด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามเพจผมแปลด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลต่อไป แล้วเจอคลิปหน้าบาย